เข็มฉีดยางอนะครับอันนี้มี พี่ๆสมาชิกนะครับ เช่าบูชาไปแล้วบล็อกขยื่น1อันนะครับบล็อกขยื่นไปแล้วองค์หนึ่งนะครับนี่นะฮะสวยๆนะครับอันนี้นะอันนี้ก็บล็อกปกตินะฮะแต่ก็สวยนะองค์นี้นะครับสวยงามมากนะครับเป็นเหรียญเข็มฉีดยางอนะที่ระลึกหลวงปู่อายุ83ปีนะครับช่วงหลวงปู่อายุ83ปีนะครับสวยอันเนี้ยนะครับเหรียญเขาเรียกว่าเข็มฉีดยางอนะมีเด็กนักเรียนนะไปรักษานะครับที่คลินิกนะหมอ แทงเข็มไม่เข้านะครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อรุ่นเข็มฉีดยางอนะครับรุ่นนี้ก็มีพุทธคุณดีนะครับทางด้านคงกระพันแคล้วคลาดด้วยนะเหนียวเหนียวนะครับสายเหนียวนะครับ83ปีเอาไว้กำแพงแสนนะครับนี่เหรียญอันนี้สวยนะจมูก ดูดินะฮะผิวพรรณพระโอ้โหนะเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับเท่ากับองค์บล็อกขยื่นนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนี่นะครับเข็มฉีดยางอนะโอ้วัดกำแพงแสนนะครับพิเศษด้วยนะครับนี่นครปฐมปี 2548 นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเหรียญเล็กๆน่ารักนะครับเนี่ยเล็กๆน่ารักนะครับก็ ต้องถอดพระ ออกอะนะครับถึงจะแทงเข็มรักษาได้ต่อไปนะครับไม่งั้นแทงเข็มไม่เข้านะครับก็รุ่นนี้ฮะเกิดปาฏิหาริย์เข็มฉีดยางอนะ 1,500 บาทนะครับ นะครับอันนี้นะครับแล้วก็จะมี มีอันนี้เข้ามาด้วยนะวันนี้ นี่นะครับเหรียญรูปไข่วัดหนองพงนกนะครับเหรียญรูปไข่รุ่นพิเศษนะวัดหนองพงนกนะครับเนื้อทองแดงนะฮะนี่นะครับ ยาวสักนิดนะคลิปนี้ นะครับ นี่นะครับ เหรียญรูปไข่รุ่นพิเศษนะวัดหนองพงนกนะครับอันนี้เดิมๆเลยนะเดิมๆเลยนะครับนี่โค้ดนะ ต่อโค้ดนี่ฮะในหูเหรียญนะครับอันนี้ก็ดีนะพี่ๆนะเหรียญรูปไข่นะครับ รุ่นพิเศษออกวัดหนองพงนกหน้าตาเหรียญสวยพี่นะครับนะพี่ๆนะครับ รุ่นพิเศษนะออกวัดหนองพงนกเหรียญรูปไข่นะครับ วัดหนองพงนกวัดเจริญราษฎร์บำรุงนะครับวัดเจริญราษฎร์บำรุง นะครับนี่เห็นไหมเป็นไงสวยไหมครับนะครับเห็นไหมครับ นะนี่นะฮะ ลองดูนะลองดูชอบรุ่นไหนนะครับ เห็นไหมนี่ฮะ เห็นไหม เอาเหรียญเนี้ยเปิดไว้300 บาทนะครับแบ่งปันนะท่านใด อยากได้เนื้อทองแดงรมดำนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันเอา300 บาทนะครับแล้วก็ จะมี เหรียญ นี้เหมือนกันเหรียญรูปไข่นะครับ อยู่ไหนเอ่ยนี่มีเนื้อ ทองฝาบาทนะครับทองฝาบาทเอาเหรียญละ300 บาทนะครับทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะเหรียญรูปไข่นะครับทองฝาบาทนะครับแล้วก็จะมีเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้า300 บาทนะครับเหรียญละ300 บาทนะครับเนื้ออัปปาก้าก็สวยนะครับนี่นะครับสนใจก็แคปหน้าจอมานะครับแคปหน้าจอมานะครับ อ้าวอันนี้ล็อกเก็ตนะล็อกเก็ตฉากหลังสีฟ้านะครับนี่อันนี้น่าจะออกนะครับ วัดกำแพงแสนนะครับ ล็อกเก็ตฉากหลังฟ้าอันนี้สวยนะดูดิ นี่ฮะหน้าหลวงปู่นะครับ นี่ฮะ ล็อกเก็ตนะล็อกเก็ตนะครับนี่วัดกำแพงแสนเห็นไหมนะหลวงปู่แผ้วปวโรเป็นล็อกเก็ตนะครับเอาไปเลี่ยมบูชาได้เลยแล้วพี่ดูงานเขาดิ พี่ดูงานเขาดิครับนี่ฮะเห็นไหมเขาจับขอบแบบนี้นะเป็นล็อกเก็ตจับขอบมาแบบนี้เลยนะเห็นไหมโอ้หรูหรานะครับหรูหราน่าบูชานะครับแบบนี้สวยงามนะเหมือนซื้องานศิลปะนะ เหมือนเราซื้องานศิลปะนะครับ พระเครื่องนะครับเราชอบนะครับ เราชอบที่จะซื้อนะครับนี่ฮะเป็นไงดูความสวยงามนะนี่เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับกรอบนี่นะครับ ข้างหลังพับนะครับเป็นสวยงามเลยนะมียันนะฮะข้างหลังเห็นไหมเหมือนเราเช่าพระก็เหมือนเราชอบงานศิลป์นะครับดูเป็นทางพุทธศิลป์นะดูพุทธศิลป์นะครับหลวงปู่แผ้ววัดกำแพงแสนนะองค์นี้นะครับเปิดไว้อันเนี้ยล็อกเก็ตนี่หายากนะพี่ๆเอา500นะ500นะครับลดหย่อนได้สนใจติดต่อมานะครับ แต่ว่าราคานี้ผมว่าไม่แพงนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับด้านหลังนะวัดหนองพงนกนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับนี่นะเอาแค่ว่าตะกรุดนี่ก็ เนื้อ3เนื้อนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะแล้วก็ได้รูปหลวงปู่แพ้วด้วยอันนี้แบ่งปัน300นะครับ300 บาทนะครับ เลี่ยมแล้วนะเป็นตะกรุดด้านหน้า ด้านหลังตะกรุดนะสามกษัตริย์นะหลวงปู่แพ้วนะครับไตรมาส50นะครับนี่นะแล้วก็ข้างหน้าเป็น รูปหลวงปู่นะครับนี่ให้ส่องให้ดูนิดนึงนะครับเห็นไหมเป็นกระดาษเม็ดสีนะครับ เป็นกระดาษเม็ดสีเป็นกระดาษเม็ดสีนะครับเห็นไหม นะครับข้างหน้านะครับ300 บาทนะครับอันนี้เปิดไว้500นะครับล็อกเก็ตหลวงปู่นะครับฉากสีฟ้านะ สวยนะนี่ฮะโอ้โหนะ นะครับเหมือนเป็น งานที่สวยงามนะครับนะนี่อ่ะนะครับ 3อันนี้เปิดไว้500นะอันนี้เปิดไว้300นะครับนะนะชอบอันไหนก็ติดต่อมาได้นะพี่ๆนะครับแล้วก็นะครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับที่มาแบ่งปันนะครับ แล้วก็ยังมีนี่อีกดิ นี่ อ๋อนี่อีกนี่อ้าวนี่เสมามีเสมาโอ้โหองค์นี้นะสวยจริงนะครับ เสมารุ่นแรกในชีวิตหลวงปู่แพ้วครับวัดกำแพงแสนนะครับณชาลีติคาถา หัวใจอัคระขัง79ปีนะครับอายุ79ปีนะองค์นี้สวยสวยสวยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ปี2545นะครับปี2545องค์นี้เปิดไว้700บาทนะครับ700บาทนะฮะนี่นะสวยเลยนะครับนี่นะครับ เห็นไหมนี่ครับ นะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยว อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาได้นะครับแล้วก็มีอีกองค์นะรู้สึกเอาองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะ องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมองค์นี้เอาเท่ากันนะพี่ๆนะเพราะเหรียญสวยนะเหรียญสวยและสมบูรณ์มากเลยโอ้โห นะครับดูฮะ เสมารุ่นแรกเลยในชีวิตหลวงปู่แพ้วเลย นะครับปี2545วัดกำแพงแสนพี่นะครับแพงรุ่นเนี้ยบอกเลยอนาคตนะครับแพงนะครับ นะครับ ไม่มีแล้วนะหมดแล้วด้วยนะจากวัดก็ไม่มีแล้วรุ่นเนี้ยไปถามก็ไม่มีเลยนะนี่ก็นานๆก็แบ่งปันกันมานะครับเอา700บาทนะครับ700บาทนะ นะครับลองดูนะเผื่อท่านใดสนใจนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับลองดูนะครับ มีรุ่นนี้อีกโอ้โหเยอะวันนี้หลายรายการนะ อันนี้ที่ระลึก อายุ99ปีนะอันนี้ออกวัดรางหมันนะครับวัดรางหมันนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระเนื้อผงกากยายักษ์นะครับพระเนื้อผงกากยายักษ์อายุยืนนะ นี่ฮะเห็นไหม เอาไปส่องดูได้พี่ๆนะครับสวยงามกากยายักษ์นี่เนื้อกากยานะนี่ฮะใบหน้าหลวงปู่นะครับนี่นะข้างละข้าขอบเป็นเกลียวเชือกนะเขาเรียกว่าพระเนื้อผงหลังเศียรบรมครูนะครับ หลังเศียรบรมครูนะครับฝังตะกรุดนี่เห็นไหมนะครับฝังตะกรุดนะฮะนี่นะครับอายุ99ปีออกงานไหว้ครูนะไหว้ครูหลวงปู่แพ้วด้วยนะวัดรางหมันนะครับ99ปีนะต่อโค้ดรวยนะครับต่อโค้ดรวยนะอันนี้เนื้อกากยายักษ์นะครับเนื้อกากยานะสวยเลยนะก็ ใครที่ทำงานทางด้านศิลปะนะครับ นาฏศิลป์นะครับหรือว่าเกี่ยวกับการแสดงนะครับรวมถึง การติดต่อเจรจาค้าขายก็ดีนะครับเศียรพ่อแก่นะครับถือว่าเป็นบรมครูนะก็เป็นการจัดสร้างรุ่นนี้ก็เหมือนนะครับ นึกถึงนะพระคุณครูบาอาจารย์ด้วยนะเพราะว่าพ่อแก่นี่ก็เหมือนเป็นพ่อแม่นะเขาเรียกพ่อแก่นะก็คือนะครับเคารพครูบาอาจารย์เหมือนญาติสนิท นะครับเป็นที่เคารพนะครับประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับให้ลูกศิษย์นะครับนี่เศียรพ่อแก่นะโดยเฉพาะ ผู้ที่ทำงานทางด้านศิลปะนะครับ ศิลปะนะครับเหมาะมากนะครับรุ่นนี้นะศิลปะนะครับหรือการเจรจาค้าขายก็ใช้ได้นะครับนะครับข้างหน้าก็เป็นหลวงปู่แพ้วด้วยนะครับเนื้อดำนะเนื้อกากยานะ องค์ละ300 บาทนะครับเอาองค์ละ300 บาทเนื้อดำนะครับสนใจติดต่อมานะครับเดี๋ยวให้เบอร์ไว้นะ 0653435213นะครับหมายเลขบัญชีนี้นะครับกรุงไทย 960-0477-116 หมายเลขนี้หมายเลขเดียวเท่านั้นนะครับ